SUZUKI Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE PROGRAM ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะจ๊ะ วันนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ นอกจากน้ำจะนองเต็มตลิ่งแล้วเนี่ยคาดว่าน้ำจะกระชอกเต็มตลิ่งเช่นกันนะฮะวันนี้วันลอยกระทงพระจันทร์เต็มดวง ย้อนกลับไปสมัยผมเด็กๆนะสมัยวัยรุ่นเนี่ยผมตื่นเต้นนะวันลอยกระทงได้ไปเที่ยวได้ไปลอยกระทงได้พาสาวไปดูพลุดูประทัดอะไรแบบเนี้ย แต่เวลาผ่านไปนะครับ ผมรู้สึกว่า ประเพณีลอยกระทงนี่มัน นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีเดี๋ยวจะจะโดนดราม่าหรือเปล่าคือแทนที่ จะเป็นการขอขมานะฮะพระแม่คงคาแม่น้ำลำคลองเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไอ้ลอยกระทงเนี่ย ไปสร้างความ สกปรก นะครับให้กับแม่น้ำลำคลองนะครับลองคิดดูแล้วกันใครบอกว่าอุ๊ยลอยกระทงเดี๋ยวนี้เขาใช้หยวกกล้วย นะเขาใช้เขาใช้เปลือกฟักทอง เขาใช้ ขนมปังผมบอกให้เลยนะฮะไอ้ขนมปังเนี่ยที่ปลาแดกได้เนี่ย ตัวดีเลยนะเพราะว่าถ้าปลามันกินไม่ทันมันจมลงไปใน น้ำนะน้ำมันก็เน่าเสียนะครับและไหนจะเป็นโอ้โหขยะอีกเยอะแยะมากมาย จริงๆอ่ะ ต้องรณรงค์ได้แล้วนะคือเลิกเลิกแม่งไปเหอะนะเอาตรงๆเลิกเลิกแม่งไปเหอะนะมึงจะลอยกระทงเหี้ยอะไรนักหนานะอยู่ดีๆแม่น้ำลำคลองมันอยู่ดีๆเอาขยะไปใส่มันซะอย่างนั้นนะครับ ช่วง เบรกทีมชาติโอ้โหเมื่อวานนี้ อังกฤษนะฮะขวัญใจมหาชนพลพรรคสิงโตคำราม บุกขย่มกรีซสามประตูต่อศูนย์ นะไอ้นั่นไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรแต่ประตูที่สามนี่สินะฮะไปดูรายชื่อคนยิงมิใช่ใครที่ไหนฮะมิดฟิลด์ที่กำลังมาแรงที่สุดในชั่วโมงนี้ จูด โจน โจนราดซีโจนเบลลิงแฮมนะฮะหรือเคอร์ติสโจนนี่แหละทำประตูได้ด้วยการใช้ตะโพกก็ต้องบอกฮะว่า ของเขาแรงจริงๆนะมันแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ทีมมันจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเรียกว่าลิเวอร์พูลติง <laughs> นี่ช่วงนี้เอาใจหน่อยนะช่วงนี้เอาใจพวกพรี่ๆหน่อยส่วนเมื่อคืนนี้นะครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด รูเบนอโมริมครับ กุนซือคนใหม่ของปีศาจแดง ก็ไปเยี่ยมชมโรงละครแห่งความฝันไปถ่ายร่งถ่ายรูปโอ้โหเมื่อวานเนี้ยใครไปทัวร์สนามนะครับใครไป stadium tour มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะไป stadium tour ก็ เข้าไปในห้องแต่งตัวไปเจอรูเบนอโมริมในห้องแต่งตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแม่งโคตรโชคดีเมื่อวานผมเห็นรูปแล้วนะรูเบนอโมริมเขาเข้าไปถ่ายรูปกับ นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ก่อนหน้าที่อโมริมเนี่ยจะเข้าไปเยี่ยมชม สังเวียนแข้งของตัวเองนะครับไปชมบ้านหลังใหม่ของตัวเองอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยวันก่อนเขาก็ไปที่ศูนย์ฝึกแคริงตันไปเจอกับผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ ไม่ได้เดินทางไปรับใช้ชาติ เราก็จะเห็นเขา สวมกอดกับ อีเบิม หรือลุคชอนะครับที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาซ้อมได้แบบ เต็ม เต็มเต็มอีกครั้งหนึ่งนะฮะมีการสวมกอดกับลุคชอมีการสวมกอดกับเมสันเมาส์นี่ก็เพิ่งหายเจ็บรุดฟานิสลอยเพิ่งส่งลงสนามเช่นกันพูดถึง ดาวเตะวัยเบญจเพสผู้นี้นะครับโอ้โหตอนแรกผมก็นึกว่าเมสันเมาส์นี่น่าจะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วที่ไหนได้อายุเพิ่งยี่สิบห้าเท่านั้นเองนะครับสำหรับเมสันเมาส์นับตั้งแต่ดาวเตะวัยวัยเบญจเพสผู้นี้เนี่ย ย้ายมาจากเชลซีนะเมื่อก่อนเปิดฤดูกาลที่แล้วนะย้อนกลับไปฤดูกาลที่แล้วฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เมสันเมาส์ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ถือว่าแพงนะครับนะย้ายมาด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ให้ หมายเลขในตำนานปีศาจแดง หมายเลขเจ็ดให้เขาสวมใส่ด้วยนะหมายเลขเจ็ดเนี่ยมันเป็นหมายเลขในตำนานจริงแต่ มันเป็นหมายเลขที่ แรงนะครับถ้านักเตะเนี่ยบารมีไม่ถึงไม่เบ่งบวมพอใส่ไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดอาเพศได้ และก็ที่สำคัญ ช่วงหลังๆเนี่ย ใครสวมใส่หมายเลขเจ็ดนะครับของปีศาจแดงหมายเลขในตำนานโอ้โห มันมักจะมีอันเป็นไปแทบทุกคนเลยนะฮะมีไม่กี่คนเองที่สวมใส่หมายเลขเจ็ดแล้วเนี่ยสามารถที่จะเฉิดฉายได้เอาอย่างยุคหลังๆเนี่ย ก็มีคริสเตียโนโรนัลโดเจ้าของคนเดิมที่กลับมาสวมใส่ใหม่เออเฮ้ยแล้วมันเอาอยู่เพราะว่าบารมีเขาเบ่งบวมพอหรือเอดิสันคาวานี่ที่สวมใส่หมายเลขเจ็ดแล้วโอเคนะฮะนอกนั้นเนี่ยลองนึกดูสินะไปหมดเลยเมมฟิสเดอปายนะครับ อังเคลดิมาเรียอเล็กซิสซานเชส เนี่ย ถ้าถ้า ถ้าอาคมแม่งไม่แก่กล้าพอสวมใส่หมายเลขเจ็ดมีอันต้องชิบหายวายป่วงกันไปหมดและล่าสุดครับเมสันเมาท์ ดูเหมือนจะอยู่ในข่ายเดียวกับพวกอเล็กซิสซานเชสพวกเมมฟิสเดอปายพวกอังเคลดิมาเรียซะแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ย้ายมาจากเชลซีนะครับใน ใน ช่วงต้นฤดูกาลอ่าก่อนก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย นะ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ทราบไหมฮะ ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วกี่นัด นะหลายคน ส่วนใหญ่น่าจะจำกันไม่ได้ นะครับ เมสันเมาท์ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนยูนะฮะตั้งแต่เลื้อยตูดมาจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ เพิ่งลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งหมด ทุกรายการนะครับ ยี่สิบหกนัด ยี่สิบหกนัดสองหกนัด นะ แบ่งเป็นตัวจริง สิบเอ็ดนัดนะครับยี่สิบหกจากยี่สิบหกนัดเนี่ย ลงตัวจริงแค่สิบเอ็ดนัดหรือ สิบหนึ่งเกมเท่านั้นเอง น้อยมาก นะเล่นในพรีเมียร์ลีกถ้าลงเป็นตัวจริงเนี่ยเจ็ดนัดและจากยี่สิบหกนัดนะครับที่ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานเป็นอย่างไร โอ้โหผลงานต้องบอกว่าน่าละเหี่ยใจสุดๆยิงได้ทั้งหมด หนึ่งประตู <laughs> ยิงได้ทั้งหมด หนึ่งประตู ส่วนแอสซิสต์นั้นนะครับก็ทำได้ทั้งหมด <laughs> หนึ่งครั้งไอ้สัตว์ นะยี่สิบหกนัดยิงหนึ่งประตูแล้วก็ทำหนึ่งแอสซิสต์ อย่างไรก็ตามนะครับ ปัญหาหลักๆเลยเนี่ยที่เราเราเห็นอยู่เนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ ก็คือ ถูกอาการบาดเจ็บ รบกวนเนี่ยแบบเป็นสม่ำเลยพูดง่ายๆว่าเตะสองนัดหายไปอีกสองเดือนเตะสี่นัดหายไปอีกหนึ่งเดือนอะไรแบบเนี้ยคือมันจะถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปเป็นประจำไม่รู้เป็นอะไรอย่างวันก่อนเนี่ยผมเห็น ไปสวมกอดกับรูเบนอโมริมกุนซือคนใหม่ผมก็เสียวนะ เห็นสวมกอดกันอย่างนี้เลยเนี่ยกอดรูเบนอโมริมเขาเจอเมสันเมาท์เขาก็กอดเขาก็โอบกอด ไอ้เหี้ยผมคิดไอ้สัตว์มึงกอดแรงไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวซี่โครงหักชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บอีกสามเดือนมึงมึงกอดแรงเดี๋ยวมึงเจ็บอีกสามเดือน อะไรประมาณนั้นคือเล่นนิดๆหน่อยๆก็เจ็บเล่นนิดๆหน่อยๆก็เจ็บอย่างฤดูกาลนี้อ่ะกลับมาในยุคของเอริกเทนฮากนะครับโอ้โหได้รับคำชมวิ่งบทบี้ pressing ใส่คู่แข่งบีบสูงขยันขันแข็งนะครับ ด้วยวิธีการเล่นเจ็บอีกนะครับเจ็บอีกนอกจากจะเจ็บแล้วเนี่ยตั้งแต่มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาตรงๆมันหาตำแหน่งการเล่นที่เหมาะสมลงตัวไม่ได้ ที่เห็นนะครับที่เอริกเทนฮากใช้เนี่ย หนึ่งคือใช้เป็นผู้เล่นหมายเลขสิบ เล่นเป็นเบอร์สิบซึ่งมันก็ไปชนกับบรูโน่แฟร์นันด์อยู่แล้วนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งคือเล่นเป็นเบอร์แปดก็คือพูดง่ายๆว่าในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เมสันเมาท์อาจจะเป็นหนึ่งในสองมิดฟิลด์ตัวกลาง คอยลงมาเชื่อมเกมพักบอลแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรับคนหนึ่งมีหมายเลขสิบคนหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้เล่นเป็นหมายเลขสิบเองนะ คือมันเป็นตำแหน่งที่ มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุด ของเมสันเมาท์ทั้งหมายเลขสิบ ทั้งหมายเลขแปดเพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นสมัยที่เมสันเมาท์เนี่ย เล่นให้กับเชลซีอะนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ เมสันเมาท์จะเล่นเป็น หน้ากึ่งปีกเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอยู่ข้างบนทางซ้ายหรือทางขวาอะไรประมาณนั้น นึกออกไหมครับ สมมติ สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่าของเชลซี ใช่ไหม ก็จะมีมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยสามคนแล้วขยับขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนหน้าเป้าหนึ่งคนเมสันเมาท์จะเป็นหนึ่งในสองมิดฟิลด์ตัวรุกคือมันไม่ถึงขนาดเป็นกองหน้ากึ่งปีก ไม่ใช่กองหน้ากึ่งปีกแต่จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ยืนอยู่ข้างหลังศูนย์หน้าตัวเป้าเอาผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆง่ายๆนะครับย้อนกลับไป นัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนั้นเชลซี เข้าไปชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะเป็น Battle of British นะนะเป็นเป็นการเจอกันเองของทีมจากอังกฤษ เกมนั้นเนี่ยนะฮะกุนซือของเชลซีอย่างโทมัสทูเคิล วางระบบหลังสามนะครับนะฮะและให้ให้กับเชลซีนะใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ เซนเตอร์แบ็กสามตัว นะฮะคือสาม สี่นะฮะก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนนะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสองคนแล้วก็มีวิงแบ็กทางขวาวิงแบ็กทางซ้ายนี่คือสี่นะครับขยับขึ้นไปสองนะฮะแล้วก็หนึ่ง สองคือมิดฟิลด์ตัวรุกแต่ไม่ใช่กองหน้ากึ่งปีกหรือจะเป็นกองหน้ากึ่งปีกด้วยก็ได้คือพูดง่ายๆว่ามันเล่นตามจังหวะและสถานการณ์หน้าเป้าอีกหนึ่งคนซึ่ง สิบเอ็ด ตัวจริงชุดนั้นนะครับเมสันเมาท์ลงตัวจริงนะครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกข้างบนเนี่ยหนึ่งในสองก่อนที่จะไปถึงกองหน้าตัวเป้าเกมนั้นกองหน้าตัวเป้าของเชลซีคือไคฮาแวสส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนนะครับที่ยืนอยู่ข้างหลังที่คอยเปิดป้อนสนับสนุนหนึ่งก็คือเมสันเมาท์อีกหนึ่งก็คือตีโมแวร์เนอร์แล้วก็จะมีมิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะฮะผมจำได้น่าจะเป็นกองเต้กับจอร์จินโญ่นะครับแล้วก็วิงแบ็กทางซ้ายวิงแบ็กทางขวาเซนเตอร์แบ็กสามตัว นะก็อธิบายแบบนี้น่าจะนึกภาพออกในตำแหน่งการเล่นของเมสันเมาท์คือเขาเล่นให้เชลซีเนี่ยเขาเล่นแบบนี้เขาเล่นตำแหน่งนี้มาตลอดแต่พอมาอยู่แมนยูเนี่ยอ่ะต้องเล่นหมายเลขสิบบ้างต้องเล่นหมายเลขแปดบ้างระบบการเล่นก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นอีก จุดหนึ่งที่ทำให้เมสันเมาท์เนี่ยโชว์ฟอร์มไม่ออกนอกจากอาการบาดเจ็บที่คอยมา ที่คอยมาเอาตัวเข้าไปจนกลายเป็นผอ.โรงพยาบาลไปแล้วแต่การมานะฮะโอ้ยเหี้ยพูดคำว่าการมานะแต่การมาของรูเบนอโมริมเขามาพร้อมกับระบบ สาม สี่ สาม หรืออาจจะแยกย่อยนะครับนะอาจจะแยกย่อยเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ตามสถานการณ์ตามจังหวะด้วยก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเนี้ยมันจะมีได้ทั้งหน้ากึ่งปีกจริงๆอ่ะอย่างอเลฮันโดกานาโชนะครับอย่างมาคัสแรดฟอร์ดอย่างอันโตนี่อย่างอามัดดิยาโลก็เล่นเป็นหนึ่งในสามกองหน้าได้หรือนะครับนะอาจจะต้องขยับ ระบบการเล่นเนี้ยมันไม่มีตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยบรูโน่แฟร์นันด์อาจจะต้องขยับขึ้นมาเหมือนกับที่ผมอธิบายให้ฟังที่โทมัสทูเคิลใช้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ยืนอยู่กองหลังกองหน้าตัวเป้าหัวหอกตัวเป้านะครับก็อาจจะข้างหนึ่งเป็นบรูโน่แฟร์นันด์อีกข้างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะมันใช้ได้เลยทั้งเมสันเมาท์แล้วก็โจชัวเซิร์ซี่หรือจานดูเนี่ยกก็จะมีสิทธิ์นะครับอาจจะเฉิดฉายได้ในระบบการเล่นแบบนี้ของรูเบนอาโมริมแต่อันดับแรกเลยนะผมก็ขอ เอาใจช่วยนะเอาเอาใจช่วย อีกนิดนึงคือจริงๆอะหมดหวังไปแล้ว นะไม่หวังอะไรแล้วกับเมสันเมาท์ยอมประมาณว่าเออกูยอมก็ได้ไอ้เหี้ยแม่งถือว่าเป็นการซื้อที่ล้มเหลวเป็นการซื้อตัวที่ผิดพลาดอีกคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่พอรูเบนอโมริมมาพร้อมระบบ สาม สี่ สาม หรือ สาม สี่ สอง หนึ่ง เอาเว้ย เอาเว้ย เมสันเมาท์น่าจะได้เล่นในตำแหน่งที่เหมาะสมลองนึกดูนะฮะ หลังหัวหอกตัวเป้าเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างบรูโน่แฟร์นันด์กับเมสันเมาท์เฮ้ย มันก็ไม่เลวนะเมสันเมาท์ก็มีความขยันขันแข็งนะฮะมีความมุ่งมั่นทุ่มเทติดอยู่อย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวลงไปเล่นสองนัด อย่าว่าแต่สองนัดเลย ลงไปเล่นแค่ แค่แค่นัดเดียวบวกกับการลงเป็นตัวสำรอง เอาตรงๆนะแค่จามแม่งก็เจ็บแล้วไอ้เหี้ยนะครับก็เอาใจช่วยแล้วกันว่าให้ผ่านพ้น อาการบาดเจ็บเรื้อรังของตัวเองไปได้และก็พิสูจน์ความสามารถกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับหมายเลขอาถรรพ์อย่างหมายเลขเจ็ดให้จงได้เอาใจช่วยเมสันเมาท์กันครับ <laughs>